ก็สวัสดีท่านผู้ค้าทุกท่านนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะฮะผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ session นี้นะครับมันมีมาจาก feedback ของท่านผู้ค้านะครับเวลาที่ท่านผู้ค้าเนี่ยเข้าเว็บไซต์ปตท.ไปดูเรื่องประกาศจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับในตัวประกาศเนี่ย ประกาศประมูลเนี่ยนะฮะมันก็จะมีบอกว่า หน่วยงานจัดหาไหนเนี่ยฮะเป็นคนออกเรื่องประกาศนะครับแล้วต้องติดต่ออะไรยังไงเนี่ยฮะ ท่านผู้ค้าบางส่วนเนี่ยก็ feedback มาว่าเอ๊ะสรุปว่าปตท.เนี่ยมี หน่วยงานจัดหากี่หน่วยงานนะครับแล้วหน่วยงานไหนเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจอะไรงานจัดซื้อเกี่ยวกับอะไรนะครับก็มีสอบถามมานะครับ session นี้เราจะเคลียร์ความเข้าใจตรงนี้นะครับทำให้ท่านเนี่ยสามารถรับรู้ในภาพรวมว่าหน่วยงานจัดหาของปตท.เนี่ยมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการเงินนะครับกฎหมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ งานจัดหาร่วมของกลุ่มปตท.นะครับอันนี้มันจะเป็นงานที่ผมรับผิดชอบนะครับก็อยากจะเสริมให้ท่านผู้ค้าทุกท่านเนี่ยรับทราบนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าผู้ค้าบางส่วนเนี่ยยังไม่ได้รู้ หรือไม่ได้ ติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็อยากให้มาร่วมตรงนี้ด้วยนะครับ ครับอันนี้จะเป็น session ที่ผมกล่าวไปนะครับก็จะมี3 session นะครับ มาเริ่มเลยนะครับมาดูหน่วยงานกลุ่มแรกนะครับจะเป็นหน่วยงานจัดหาที่อยู่ที่สำนักงานใหญ่ปตท.นะครับก็จะมีอยู่4ส่วนนะครับ ทั้ง4ส่วนเนี่ยจะอยู่ under ภายใต้ฝ่ายเดียวกันนะครับก็คือฝ่ายกลยุทธ์จัดหาและบริหารสำนักงานนะครับ จะอยู่ที่อาคาร1อาคาร6นะครับอาคาร6ที่เป็นอาคาร10ชั้นเป็นอาคารจอดรถนะครับจะอยู่ที่ชั้น1นะครับข้างๆกรุงไทยก็คือจะอยู่ทั้ง4ส่วนนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับทีนี้ผมจะแนะนำนะครับส่วนแรกนะครับส่วนจัดหาพัสดุนะครับ ชื่อย่อจพจบยนะครับคือทุกท่านก็น่าอาจจะคุ้นนะครับเพราะว่า ส่วนนี้ฮะเป็นส่วนหลักในเรื่องของการจัดหานะครับก็คือเป็นการจัดหาตามพรบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับ ผู้จัดการก็คือคุณศิรินยานะครับ ส่วนที่2นะครับก็เป็นส่วนจัดหาเชิงพาณิชย์นะครับอันนี้จะต่างกับส่วนแรกนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นการจัดหาตาม ระเบียบเชิงพาณิชย์ของปตท.เองนะครับไม่ได้ดำเนินการตามพรบนะครับอันนี้จะมีคุณไตรภูมินะครับเป็นผู้จัดการนะครับ ส่วนที่3นะครับจะเป็นส่วนนโยบายจัดหานะครับส่วนนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการกำกับดูแลนะครับพวก นโยบายการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆกระบวนการนะครับทั้งในส่วนที่เป็นพรบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับแล้วก็เป็น ส่วนที่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับส่วนนี้มีหน้าที่ดูแลกำกับนะครับเขาก็จะเขียน procedure ขั้นตอนต่างๆนะฮะเพื่อให้การปฏิบัติเนี่ยถูกต้องนะครับตามกฎหมายตามระเบียบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นผมเองนะครับ ปิติวัฒน์หนูสุดนะครับ เป็นผู้จัดการดูในเรื่องของส่วนจัดหาเชิงกลยุทธ์ หลักๆก็คือส่วนนี้เนี่ยจะดูในงานจัดหาร่วมของกลุ่มปตท.ก็คือพูดง่ายๆว่ากลุ่มปตท.เนี่ยมันก็จะมีการซื้อสินค้าและบริการที่เหมือนกันนะครับเราเอาส่วนที่เหมือนกันเนี่ยมาร่วมกันจัดหานะครับ ซึ่งทางจกจบยนะครับส่วนจัดหาเชิงกลยุทธ์ก็จะเป็นคนดำเนินการจัดหานะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ดูแลก็คือพวกงานบริหารลูกค้านะครับอย่างเช่นจัดงาน SRM นะครับหรือว่าดูในเรื่องของระบบงานต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ค้านะครับ ระบบ PTTVM นะครับ PTT Vendor Management นะครับท่านก็อาจจะเคยเข้ามาใช้งานนะครับ ทั้งเรื่องฐานข้อมูลผู้ค้านะครับเกี่ยวกับผู้ค้าทั้งหมดเนี่ยครับก็ติดต่อทางผมนะครับผมก็จะดูตรงนี้ให้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนจัดหาในธุรกิจแล้วนะครับ ก็คือส่วนจัดหาและบริหารพัสดุ ของทางธุรกิจ NGV นะครับ จะมีคุณอัชรานะครับเป็นผู้จัดการนะครับที่ดูแลนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือส่วนจัดหาและบริหารพัสดุนะครับของ สายงานวิศวกรรมและบริหารโครงการจะเห็นว่าชื่อจะเหมือนนะฮะแต่ว่า ตัวย่อจะไม่เหมือนนะครับเวลาดูในประกาศเราก็สังเกตตัวย่อนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นหน่วยงานจัดหาใหม่นะครับหน่วยแผนกลยุทธ์และบริหารโครงการนะครับกบยนะครับอันนี้คุณเมตตาจะเป็นผู้จัดการนะครับถามว่าส่วนนี้เราตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อ support การจัดหาที่เกี่ยวกับ โครงการปลูกป่านะครับ ครับทีนี้หน่วยงานจัดหาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็จะมี ส่วนจัดหาและบริหารพัสดุอันนี้จะเป็นของงานระบบท่อนะครับคุณนรนัทเป็นผู้จัดการนะครับ ส่วนจัดหาแล้วก็บริหารพัสดุโรงแยกก๊าซนะครับอันนี้จะดูในงานของโรงแยกก๊าซที่ระยองนะครับจะมีคุณโคสิตผู้จัดการนะครับ สุดท้ายนะครับ ส่วนวิศวกรรมและบำรุงรักษาโรงแยกก๊าซขนอมนะครับอันนี้จะดูในส่วนของงานที่โรงแยกจัดซื้อทั้งหมดที่โรงแยกขนอมนะครับจะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องการวางหลักประกันนะครับ ก็คือฝ่ายประกันภัยและบริหารทรัพย์สินนะครับฝ่ายนี้ก็จะอยู่อาคารหนึ่งที่สำนักงานใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี การทำสัญญานะครับถ้ามีติดต่อเรื่องการทำสัญญาเนี่ยก็จะมีสำนักกฎหมายของปตท.นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นหน่วยงานการเงินนะครับ จะอยู่ตรงชั้น1อาคาร3นะครับที่สำนักงานใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินก็ไปที่หน่วยงานนี้ได้นะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับ ครับ ในส่วนอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่างานจัดหาร่วมของกลุ่มปตท.นะครับที่ทางผมเองเนี่ยดูแลอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆของหลักการในการจัดหาร่วมเนี่ยเราจะเลือกเอาสินค้าและบริการที่ในกลุ่มปตท.เนี่ยใช้เหมือนกันนะครับมาดำเนินการจัดหานะครับ และหลังจากที่จัดหาเสร็จเรียบร้อยได้ผู้ที่ชนะการเสนอราคานะครับ ก็จะให้ผู้ที่ชนะการเสนอราคาเนี่ยไปทำสัญญาแยกกับ บริษัทในกลุ่มปตท.ที่เข้าร่วมนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีบริษัทที่เข้าร่วมเนี่ยประมาณ30กว่าบริษัทนะครับของในกลุ่มปตท.ที่เราดำเนินงานตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีรายการอะไรบ้างนะครับที่เราจัดหาเนี่ยคือเผื่อทางท่านผู้ค้าเนี่ยได้สนใจนะครับจะได้เข้ามา เวลามีประกาศประมูลก็จะได้เข้ามาเสนอราคาด้วยนะครับ ผมอยากจะชี้รายละเอียดให้ดูนิดนึงนะครับ คือหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นในกลุ่มของ spare part นะครับคืออย่างที่บอกไปนะครับว่าของปตท.เนี่ยเราจะมีพวกโรงกลั่นนะครับ มีปิโตรเคมีนะครับ อยู่เยอะนะครับ spare part เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญนะครับ แล้วก็จะมี packaging ก็มีนะครับพวก steel drum นะครับ พวกพาเลตไม้พาเลตพลาสติกนะครับ พวก chemical นะครับพวกสารต่างๆที่ใช้ในปิโตรเคมีนะครับ หรือพวก office supply ก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น e-catalog กระดาษ A4 นะครับ สำหรับทาง สินค้าบริการที่เกี่ยวกับ ทาง สถานีบริการนะครับเราก็มีนะครับก็คือทั้ง OR และ RM เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเรามีเยอะแยะเลยนะครับเช่ารถก็มีนะครับ ส่งเอกสารก็ยังมีฮะ ทั้งหมดเนี่ยครับ จริงๆเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านั้นเพราะทุกปีเนี่ยเราก็จะมีรายการที่เพิ่มเข้ามานะครับก็อยากให้ท่านผู้ค้าเนี่ยเวลาเห็นประกาศตรงนี้นะครับก็ เข้าไปเสนอราคากันได้นะครับทีนี้ถ้าสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อได้เลยนะครับส่วนจัดหาเชิงกลยุทธ์นะครับก็จะมีรายละเอียดให้ท่านทราบนะครับว่าเราจะประมูลอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับสินค้าสเปคอะไรยังไงนะครับก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ครับ